เรื่องของสาวยูทูบเบอร์ชื่อดังสไตล์ Luxury ใช่จะเป็นใครไปไม่ได้เลย
Luxury
ต้องเป็นสาวมิ้วกี้ ไปรยา
แน่นอน คนนี้เรานำเสนอข่าวเนี่ยก่อนหน้านี้คือแนวดราม่าเยอะนะแต่เรื่องนี้เนี่ยคงไม่ใช่ดราม่าแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่ดราม่า จะบอกว่าเธอทำคอนเทนต์ล่าสุดเธอรู้ไหม เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการที่จะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าในงบ 2 ล้านบาท
2 ล้านบาท
ใช่
อุ้ยอย่างเราเนี่ยให้พอยังไงใน200ดีกว่าไหม2 ล้านคงไม่ไหว
คือฉันเนี่ยปัดหนักมากเลยนะ หาตัวละไม่เกิน
เออ
200 ทั้งนั้นเลย
ใช่ อย่างเรานี่ต้องระบบเหมา
โอ้ ประมาณนั้นโอ้ประมาณต้องแบบอันไหนเซลล์นี่ต้องรีบกดเลย
อันไหนเซลล์ ใช่
ทีนี้เธอโดยการที่มาโพสต์บอกว่าได้งบช้อปปิ้งมา 2 ล้านบาททำเอามิ้วกี้นี่ถึงกับดีใจแบบสุดๆเลย แต่ว่ามีข้อแม้
ข้อแม้ว่า
ต้องซื้อเฉพาะเสื้อผ้าเท่านั้น
หูยหายากนะ
อ๋อ
คือต้องมาอาจจะต้องเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆ ส่วนใหญ่ที่แพงเนี่ยจะเป็นเครื่องประดับ
อ้าวก็แน่ล่ะเธอเป็นยูทูบเบอร์สาย Luxury
อืม
แต่ว่าห้ามซื้อเครื่องประดับหรือกระเป๋ารองเท้าอะไรทั้งนั้นเลย จะว่าไปก็ยากเหมือนกันนะ 2 ล้านกับเสื้อผ้าใช่ค่ะ
ยาก แบบที่บอกใช่
ทีนี้เขาก็ออกไปช้อปปิ้งเลย วิ่งเข้าช็อปแบรนด์หรูแบบจ้าละหวั่นเลย เข้าช็อปนั้นออกช็อปนี้ห้างใกล้จะปิดแล้วด้วย
โอ้โห
เหลือเวลาแค่ 3 ชั่วโมง
อุ๊ยจริงๆ ถ้าไปช็อปตั้งแต่เช้าอาจจะได้ถึง2 ล้านนะ
ใช่
อันนี้เขาถึงไหม
ไม่ถึงอ๋อ800,000กว่าเกือบ
ไม่ถึงเหรอ
900,000 อ๋อ
โอ้โห ก็เกือบครึ่งนะ
ได้มา 15 ตัวโดยใช้เวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมง ก็เนาะไม่ถึง 2 ล้าน
คือจริงๆอ่ะ เธอก็ได้มา15 ตัวนี่ถือว่าเยอะนะสำหรับดิฉันนี่คือเยอะ
ก็เยอะอยู่นะ ในเวลา 3 ชั่วโมงเนาะ
ใช่
ทีนี้ก่อนที่มิ้วกี้ ไปรยาจะอธิบายให้ฟังว่าเสื้อผ้าที่เธอใส่เนี่ย หรือว่าเลือกมาเนี่ย ใส่ได้ยาวๆเลย ไม่เป็นแบบแฟชั่นมาไวไปไว
อ๋อ ก็คือแบบไม่เอา
ค่ะ
สามารถแบบว่าไปแบบขายต่อได้ถ้าแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือแบบว่าเธอเลือกแบบว่าใส่ได้จริงอ๋อใช้ได้ทันนานๆอะไรอย่างเงี้
ก็ดีนะไม่เสียเปล่า
ยอ๋อ คือเรียกได้ว่าคือคลิปนี้เป็นการแนะนำการช้อปปิ้งแบบว่าเธอต้องบอกก่อนว่าสมัยสาวๆอ่ะเธอแบบชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นอ้อตามเทรนด์แบบชอบปุ๊บซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆพอเริ่มโตมานะจะรู้ว่าควรซื้ออะไรที่พอเริ่มเบื่อแล้วยังขายต่อได
ค่ะ เป็นค้วามคิดที่ดี ถึงแม้ว่างบที่เธอแบบว่าได้มาช็อปมาเป็นคอนเทนต์ว่าค่อนข้างสูง แต่เธอก็ยังคิดว่าสิ่งที่เธอซื้อไปอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะต้องแบบใช้ได้นาน ก็ถือว่าดีนะคะคุณผู้ชม